บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่ง กำแพงทอดยาว พระอาทิตย์อัสดง สายน้ำไหลเอื่อยๆงดงามยามเย็น งดงามยามเย็นยิ่งนัก ดอกไม้ริมทาง ยังเบ่งบานให้คุณได้เชยชม น้ำใสไหลเอื่อยน้ำใสไหลเย็น สวยงามยามเย็น งดงามยามเย็น งดงามยามเย็นพระอาทิตย์อัสดงงดงามยามเย็นน้ำใสไหลเอื่อย งดงามยิ่งนักงดงามยิ่งนัก คลองส่งน้ำโขงชีมูลงดงามยามเย็น เย็นฉ่ำชื่นใจยามเย็น ระยะทางหลายสิบกิโล นี่ยังไม่ถึงปลายคลอง หลายสิบกิโล โขงชีมูล งดงามยามเย็น พระอาทิตย์อัสดง แม่น้ำไหลยาวทอดยาว ทอดยาว สวยงามยิ่งนัก สวยงามยามเย็น ทิศยามเย็น สะพานข้าม คลอง ฟากฝั่งเป็น ความเขียวขจีของ ทุ่งข้าว Livelihood life ความเป็นอยู่ของชีวิตบ้านทุ่ง สะพาน ข้ามคลอง สองฟากฝั่ง พระอาทิตย์ก็ลาลับไป เด็กๆก็เล่นน้ำ คลายร้อน ใน คิมหันฤดู ฤดูร้อนระอุ ของเมืองไทย มีความสวยงามทางธรรมชาติ มีความสวยงามตามธรรมชาติเด็กๆก็เล่นน้ำ น้ำคลอง ที่ขึ้นจากแม่น้ำ ภายใต้ความร้อนระอุยังมีสายน้ำ ให้เราได้ ผ่อนคลาย ใกล้สงกรานต์แล้วก็ยังมีสายน้ำ ผ่อนคลายความร้อน ในฤดูร้อนพระอาทิตย์ก็ลาลับไป ในเย็นวันนี้ ชาวบ้านอยู่กันแบบมีความสุข อยู่มีความสุข บางก็ลงข่ายดักปลา สาวเชือก เด็กๆเล่นน้ำโดยมีโดยมีพ่อแม่ดูแลความปลอดภัย อีกฝั่งก็ถนน อีกฝั่งถนนก็เป็นบ้านอยู่แบบลูกทุ่ง นกกาบินกลับรังในยามเย็นธรรมชาติดีสวยงาม สวยงาม นกกระยางขาว ไปเป็นกลุ่ม เพื่อกลับบ้านบินข้ามท้องทุ่งอันเขียวขจี กลับรวงรังกลับรังกลับที่พักอาศัย พอมี ความสุขของชีวิตบ้านทุ่ง เขียวขจีไปหมดเลย เขียวขจีด้วยท้องนาสีเขียว ในเย็นวัน อากาศร้อนระอุแต่ยังมี สายน้ำโขงชีมูล ยาวไปสิบกิโล จากเมื่อคลิปที่แล้วท่านจะได้เห็นว่า ต้นกำเนิดจากแม่น้ำชี ก็มีชาวบ้าน สัญจรผ่าน แม่น้ำข้าม สะพานข้ามแม่น้ำข้ามคลองข้ามคลอง ชาวบ้านขี่จักรยานกลับบ้านนะ ยังมีความ สุขแบบเรียบๆง่ายๆนะ ป้าเขากระโดดน้ำกลับเข้าบ้านแล้วในเย็นวันนี้ เด็กๆมา เล่นน้ำกันกลับเข้าบ้านแล้ว พระอาทิตย์ก็ลาลับขอบฟ้าไปเป็นที่เรียบร้อย น้ำใสไหลเย็น ผ่าน ตั้งแต่ต้นกำเนิดจนสุดสายปลายทางไม่ต่ำกว่าห้าตำบล สามจังหวัด ก็มีเด็กๆกลับบ้านเล่นน้ำเสร็จก็กลับบ้านกับพ่อแม่ ในยามเย็นวันนี้ ก็มีผู้ปกครองมาดูแล ท้องทุ่งเขียวขจีไปหมด ในยามเย็น ภายใต้ คิมหันฤดู ฤดูร้อนระอุแต่ก็ยังมีสายน้ำอันชุ่มเย็น ความสุขแบบ บ้านทุ่งบ้านทุ่ง ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็อยู่กันแบบมีความสุข ฝั่งนี้ก็ เขียวขจี มีแม่น้ำ คลองน้ำชลประทานส่งน้ำยาว เป็นสิบกิโลนะจากจุดนี้ไปถึงจุดสิ้นสุด เป็นสิบกิโลเต็มเปี่ยม ใสสะอาด สะอาดมากคลีนมาก สะอาดมากยาวไปจนโน่นเลย สวยงามตามธรรมชาติ สวัสดีครับ ยามเย็น Livelihood life ความเป็นอยู่ของชีวิตบ้านทุ่ง มีสายน้ำเย็นๆในคิมหันฤดู ที่ร้อนระอุยังมีสายน้ำเย็นๆลาวยาวสุดลูกหูลูกตา โครงการโขงชีมูล สูบน้ำจากแม่น้ำชี เพื่อนำพาความร่มเย็นเพื่อนำพาน้ำเย็นมาสู่ฤดูร้อนอันระอุ ชีวิตท้องทุ่งยามเย็น ภายใต้อากาศอันร้อนระอุยังมีสายน้ำเป็นสิ่งผ่อนคลายให้ได้รับความร่มเย็นบ้างในความร้อนระอุ คิมหันฤดูร้อนเป็นที่สุด ใกล้สงกรานต์ใกล้เมษา ร้อนแต่ก็ยังมีสายน้ำณวันนี้นำพาความเย็นมาสู่ทุกคนทุกท่าน ณเย็นของท้องทุ่งอันเขียวขจี ท้องทุ่งอันเขียวขจี เย็นวันสบายสบายเย็นสบายสบายนะวันนี้ ความเขียวขจี ภายใต้ความร้อนระอุยังมีสายน้ำโครงการโขงชีมูล เป็นคลองชลประทานส่งน้ำเป็นสิบกิโลเมตร ตั้งแต่ต้นทางยังปลายทางไม่ต่ำกว่าสามจังหวัด สิบตำบลได้ ดูแลเกษตรกรรมภาคเกษตรกรรม ความสวยงามยามเย็นในท้องทุ่งนี้มีชาวบ้าน เป็นบ้านรีสอร์ทเป็นบ้านทุ่งบ้านสวนก็ว่าได้ มีความเขียวขจีอยู่กันแบบชาวบ้านชาวบ้านลูกทุ่งลูกทุ่งแต่มีความสุข ณเย็นวันที่อากาศร้อนระอุยังมีสายน้ำให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุข มีเด็กอ่าวนเวียนจากการเล่นน้ำวนไปวนมาข้ามสะพานข้ามคลองภายใต้ความร้อนระอุยังมีสายน้ำให้รับความร่มเย็นในเย็นวันนี้ ความสุขแบบชาวบ้านท้องทุ่ง กินอยู่แบบเรียบง่าย ภายใต้สายน้ำการผันน้ำจากโขงชีมูล เพื่อดูแลภาคเกษตรกรรม เพื่อดูแลความอิ่มหนำสำราญ เพื่อดูแลระบบเศรษฐกิจแบบชาวบ้านชาวบ้าน กินอยู่ดีพอเพียง สร้างได้ณเย็นวันนี้ขอบคุณมากทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ชาวบ้านชาวบ้าน ความเป็นอยู่แบบชาวบ้าน Livelihood life ความเป็นอยู่แบบชาวบ้านณวันนี้ขอบคุณครับ